เรามาอยู่ที่หน้าพุทธคยานะคุณโยมนะวันนี้นะ ตอนนี้ยังไม่อากาศหนาวเท่าไหร่ในวันที่ 13 ตุลาคมนะคุณโยมนะ เราจะเห็นเจดีย์พุทธคยาอยู่ตรงนู้นเลย สาธุสาธุ ยกมืออนุโมทนานะคุณโยมนะ ผ่านกล้องนี้ไปนะ เราสามารถพนมมืออธิษฐานจิตขอพรผ่านตรงนู้นเลย อธิษฐานจิตขอพรได้ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดไม่เหลือวิสัยสิ่งที่ปรารถนาจงประสบเป็นผลสำเร็จ อยู่ด้านหลังหลวงพ่อ นี่คือสถานที่ที่ คนทั่วโลกเดินทางมา ชาวพุทธทั่วโลกเดินทางมา แล้วก็มานมัสการขอพร นี่เลย ครูบาอาจารย์เดินทางมา ครับผม อาจารย์ในวันนี้วันที่ 13 ตุลาคม ก็มีพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ชาวไทยได้ นำพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคุณโยมนะนำมา ที่ต้นโพพุทธคยา ได้น้อมนำพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลองค์ที่ 9 รัชกาลที่ 9 ของเรามาเพื่ออธิษฐานขอพร แล้วก็ นำพระองค์ท่าน มาที่ต้นโพพุทธคยาด้วย น่าปลื้มใจมาก พุทธคยาเดี๋ยวเราตามไปดูนะคุณโยมนะ เดี๋ยวเราตามไปดู สาธุเจริญพรคุณแม่ ขอร่วมวางปัจจัยบุญ เขามาถวายเมื่อสักครู่ครับ พระอาจารย์พักอยู่วัดใดผม
วัดไทยพุทธคยา
อ๋อวัดไทยพุทธคยาคุณแม่ด้วย สาธุเจริญพรเจริญพร วันนี้เป็นวันที่ 13 ตุลาคม เป็นวันครบรอบการสวรรคตของรัชกาลที่ 9 ของเรา พระองค์ทรงเสด็จมาถึง พุทธคยาอินเดียเลยนะ แล้วก็มีครูบาอาจารย์ด้วย ได้ นำ เครื่องสักการะต่างๆมาถวาย
บูชามันถวายผ้า
ถวายเป็น
พุทธบูชา
พุทธบูชาแล้วก็เป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านร.9ด้วย